สั่งอาหารเดลิเวอรี่เกาหลีแอปไหนดี ไอรีนจะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแอปดัง สาม แอป เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจค่ะ หนึ่ง เพดาลมินจก เป็นแอปสั่งอาหารอันดับต้นๆของเกาหลี คนใช้เยอะมาก ข้อดีก็คือเป็นแอปที่มีร้านอาหารและบริการเยอะมาก รวมถึงการฝากซื้อของและช้อปปิ้งด้วย ทั้งของสดของแห้ง เครื่องสำอางก็ยังมีค่ะ ซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยจ่ายได้หลากหลายวิธีมากๆเลยค่ะ เช่น จ่ายด้วยบัตรเครดิต จ่ายพร้อมบิลค่าโทรศัพท์มือถือ Naver Pay KakaoPay Toss หรือจะจ่ายด้วยเงินสดที่ไรเดอร์ก็ได้ค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือไม่มีเมนูภาษาอังกฤษ มีแค่ภาษาเกาหลีเท่านั้น แถมยังแอบใช้ค่อนข้างยากเล็กน้อย เพราะว่ามีตัวเลือกหลากหลายมากๆ จนเลือกไม่ถูก สอง แอปโยกิโย เป็นอีกแอปนะคะที่มีคนใช้มากๆ ส่วนข้อเสียก็เหมือนเพดานมินจกเลยค่ะ ไม่มีเมนูภาษาอังกฤษ ส่วนการจ่ายตังจะจ่ายทั้งบัตรเครดิตหรือจ่ายเงินสดก็ได้เหมือนกันค่ะ สาม คูปังอีท ข้อดีของแอปนี้เนี่ยก็คือมีเมนูภาษาอังกฤษต่างจากเพดานมินจกแล้วก็โยกิโย แถมยังใช้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าบริการเนี่ยไม่ได้เยอะมาก ซึ่งใครที่มีบัญชีคูปังอยู่แล้วใช้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือยังจ่ายด้วยเงินสดไม่ได้ ต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือบัญชีคูปัง และยังไม่รับฝากซื้อของหรือช้อปปิ้ง ทำให้ตัวเลือกเนี่ยไม่ค่อยหลากหลายเท่าเพดานมินจกและโยกิโย และเพื่อนๆชอบใช้แอปไหนคะ คอมเมนต์แชร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ